สวัสดีพี่วิ่งเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่526นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ300นะครับ รายการละ300 บาทนะครับ มีพิเศษ3รายการนะครับ จะเป็น พระเลี่ยมเก่านะครับเลี่ยมเงินแล้วก็เป็น หลวงพ่อกวยนะครับ มีจานนะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อเอี่ยม เนี่ยครับ เลี่ยมเก่ามานะครับเลี่ยมเก่านะครับ นี่เป็นรายการละ900 บาทนะครับเนี่ยครับหลวงปู่สุขนะครับ จะเป็นคล้ายๆช่างคนเดียวนะครับเลี่ยมเหมือนกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จปกโพนะครับ สมเด็จปกโพเก่านะครับด้านหนูด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ครับเก่าจะเห็นมวลสารเลยนะครับ เป็นรอยคล้ายๆปูไตเลยนะครับเก่าเลยนะครับ แล้วก็มีเนื้อ เป็นเม็ดๆเป็นก้อนๆนะครับนี่ครับตามในเนื้อพระนะครับจะมีเป็นก้อนๆก็มีนะครับ เก่านะครับสมเด็จปกโพนี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับ หมายเลข2ก็เป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ เป็นสมเด็จ แตกลายงาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะคล้ายๆกันครับเป็นก้อนๆนะครับ ตามในเนื้อพระนะครับ ตรงนี้นะครับแตกลายงานะครับ แตกลายงาเก่านะครับ ครับเกศทะลุซุ้มนะครับ เป็นสมเด็จ วัดระฆังนะครับ หมายเลข3นะครับเป็นหลวงพ่อโทนนะครับนี่ครับเป็นเนื้อนวะนะครับนี่ครับ เขียวนะครับเนื้อนวะนะครับหลวงพ่อโทนวัดเขาน้อยคีรีวันนะครับชลบุรีนะครับ เหรียญหลวงพ่อโทนเนื้อนวะนะครับนี่ครับ ต่อโค้ดนะครับ300 บาทนะครับ หมายเลข4นะครับเป็น ชูชก ไม้แกะนะครับ ชูชกไม้แกะหลวงปู่รอดนะครับหลวงปู่รอดวัดปางน้ำวนนะครับชูชกไม้แกะนะครับ นี่ครับก็จะมีคล้ายๆรอย ติดกาวไว้นะครับเนี่ยตามขาตามไม้เท้านะครับก็ตรงแขนนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ ด้านล่างมีจานนะครับมีจานนะครับ เก่านะครับเก่าแห้งนะครับ หมายเลข5นะครับเป็นขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเนี่ยครับ พระผงขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับนี่ครับมีเนื้อรอยเนื้อหลุดนะครับ จะชำรุดตรงนี้หน่อยนึงนะครับ นี่ครับขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเก่าๆหิ่งๆนะครับ หมายเลข6นะครับเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ2470นะครับ มันจะเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับนี่ครับ แต่เป็นกระไหลเก่าเลยนะครับ กระไหลเงินนะครับ2470นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับ2496นะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อโอภาสี2496นะครับคมชัดลึกนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับปั๊มนะครับมี เส้นวิ่งเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อโอภาสี2496นะครับ300 บาทนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับ จอบเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับตัดช่อด้านล่างนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ สวยคมนะครับลึกนะครับองค์นี้นะครับ หล่อติดชัดนะครับ หมายเลข9ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ เป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ หมายเลข9นะครับ ต่อไปหมายเลข10เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่ครับ เนื้อฝาบาทนะครับ หมายเลข11นะครับเป็น พระมเหสวนเนื้อชินนะครับนี่ครับ เก่านะครับเนื้อชิน ชินระเบิดแล้วนะครับนี่ครับเป็นรอย เก่านะครับ พระมเหสวนเนื้อชินตะกั่วนะครับ เริ่มระเบิดแล้วนะครับ หมายเลข12นะครับเป็นเหรียญชาวเขานะครับ เป็นเหรียญโล9นะครับ ชาวเขานะครับตอก จังหวัดและตอกเลขนะครับ เหรียญชาวเขาโล9นะครับ หมายเลข13ครับเป็นรูปหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ เป็นหล่อโบราณมีรอยตะไบนะครับ เก่าไม่ทราบที่นะครับ เลข14นะครับเป็นคุดนะครับอาจารย์วรานะครับ นี่ครับ คุดอาจารย์วราวัดโพทองนะครับ คุดอาจารย์วราวัดโพทองนะครับหมายเลข15นะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับหลังหมูนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับหล่อโบราณนะครับ เนื้อทองผสมนะครับด้านหลังตอกโค้ดรูปหมูนะครับ
พระอาจารย์มีวัดพระอาจารย์สร้างที่ดินอยู่ที่นี่แล้ว2 วัดสร้างมาแล้ว 10 ปีและพรรษานี้พระอาจารย์ก็มาจำพรรษาที่นี่ช่วงนี้มาประชุม
หมายเลข16นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่ครับยางว่านจับเต็มเลยนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่ครับ ครับเป็นเนื้อว่านนะครับเป็นยางว่านนะครับจับตาม เนื้อผ้าตามซอกนะครับนี่ครับ เป็นก้อนๆเลยนะครับ หมายเลข17เป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับ สวยคมลึกนะครับหมายเลข17นะครับ หมายเลข18นะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเก่านะครับดูครับรอยหล่อโบราณนะครับ อย่างนี้นะเกินมีรอย บล็อกแตกนะครับนี่ครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ หมายเลข19นะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อเฮียงนะครับ พ่อเฮียงวัดป่านะครับ19นะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ20นะครับเป็น กีบบัวหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ครับมีเกศานะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับน่าจะเป็นเนื้อผงไมลานะครับ มีเกศานะครับ หมายเลข21นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่านะครับหลวงพ่อเงินนะครับ เงินนะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับ งานปากก้านะครับ
ไม้ค่ะ เพราะห่วงสภาพแวดล้อมจนทนไม่ไหว
หมายเลข22นะครับเป็น นางพญาเก่านะครับ
ไม้ชนิดที่กรุงเทพนะคะ
เป็นนางพญานะครับเก่าๆนะครับ
โดยมีท่านวอเป็นผู้บวชให้แล้วเข้าไปอยู่ที่ไร่ เมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีไร่
หมายเลข23นะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับเนี่ย
ตุ๊กแกตัว
แกะออกมาจาก
หนีมานอน
ในเลี่ยมนะครับหลวงปู่เพิ่มนะครับปี19นะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ
อย่าหาว่าไปพาดพิงท่านนะ
นะครับดูกระหนกนะครับดูคมนะครับ สวยนะครับคมชัดนะครับ หมายเลข24นะครับเป็นพระปิดตาหลังแบบนะครับ เป็นพระปิดตาหลังแบบเนื้อผงคุกลักนะครับ
ไม่ได้แล้วก็เลยต้องลงจากเขาเพราะหนีตุ๊กแก
ตาหลังแบบเนื้อผงคุกลักนะครับหมายเลข24นะครับ หมายเลข25นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงปู่กวยนะครับ ทราบปีมานะครับวัดโคสิตารามชัยนาทนะครับเนี่ยครับเป็นกระไหลทองนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับมีรอยตัดช่อด้านล่างนะครับ เป็นหล่อนะครับหล่อฉีดหล่อโบราณ นี่เราตัดช่อแต่งตะไบด้านล่างนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ กระไหลทองนะครับ อันนี้26นะครับเป็น พระพุทโธน้อยนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับหลังนะครับ หลังมี คำว่าพุทโธนะครับ พุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนนะครับนี่ครับเป็นเนื้อผงนะครับ เป็นคราบแป้งอยู่นะครับองค์นี้นะครับสวยนะครับ27นะครับเป็น แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ หลังเป็นรูปเหมือนนะครับ เนื้อออกผงน้ำมันนะครับนี่ครับ เก่านะครับคมชัดลึกเลยนะครับ ดูเส้น ดูรายละเอียดนะครับคมเลยนะครับ คมลึกนะครับ28นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ มีรอยบล็อกแตกนะครับ ปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับ หมายเลข29นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเจ้าสัวนะครับ นี่ครับด้านหลังมีจานนะครับ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับ เนื้อออกสีเงินเงินนะครับ เป็นหล่อโบราณแล้วก็มีจานนะครับ จานด้านหลังนะครับ หมายเลข30เป็นท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อสนิท วัดลำบัวลอยนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเป็นหล่อโบราณกันนะครับนี่ครับ มีรอยตะไบนะครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อสนิทวัด ลำบัวลอยนครนายกนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ31นะครับเป็น รายการพิเศษนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่ครับ เลี่ยมเงินนะครับ จับขอบเงินแบบโบราณนะครับ อันนี้900 บาทนะครับนี่ครับคมนะครับคมชัดนะครับ32นี่เป็นหลวงปู่ศุกร์นะครับ นี่ก็900 บาทนะครับนี่ครับคมนะครับตื้นแต่คมนะครับ เลี่ยมแบบเดียวกันนะครับ ภาพยังสวยนะครับหลวงปู่ศุกร์นะครับ อันนี้ก็900 บาทนะครับ หมายเลข33เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็มีจานนะครับนี่ครับ มีจานทั้งองค์นะครับด้านหน้านะครับนี่ครับ อันนี้ไม่ทราบปีออกปีไหนนะครับ มีจานนะครับหลวงพ่อกวยนะครับเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ รายการละ900 บาทนะครับสวยคมนะครับมีจานครับจีวรนะครับคมมากเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 ครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามให้นะครับคนค้นพระนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้ที่ก่อนนะครับ สวัสดีครับ